สวัสดี FC สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ FC ทุกคน จะได้พบกับปลาหัวตะกั่วทั่วไทย หัวตะกั่วทั่วไทย หัวตะกั่วภาคใต้จังหวัดกระบี่น้องๆบังหมัดมีหลายตัวมาก มาดูว่าบังหมัดมีสักกี่ตัวน้องๆให้นะก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ กดแชร์ subscribe กดอะไรก็ได้น้องๆกดไปเลย มาชมกันว่าแล้วก็ล่าสุดนะวันนี้ผมก็ไปจับมาด้วยนะน้องๆแล้วก็ได้มาหลายตัวแหละ มาดูเดี๋ยวมาจะให้ดู ว่ามีสักกี่ตัวไปชมกันเลย นี่คือแผงหัวตะกั่วหรือว่าปลาหัวเงินนะน้องๆนี่นะ ปาด ตะปาดเดี๋ยวมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาจะให้ดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง ส่วนฝาแดง ปลากัด ข้างบนหัวตะกั่ว ส่วนวันนี้ ผมมาก็ได้ไปจับมา กับบางเหยียด นะ ดูเลย ปึ๊บ ตัวนี้ สามตัวน้อง มันยังไม่ได้แยกอยู่นะ นี่หนึ่งตัว ชอบ อีกหนึ่ง ซึ่งมองไม่ก็เห็นนะฝั่งนั้นเดี๋ยวมองฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน นี่ อีกหนึ่งซึ่งน้ำมัน มองไม่ก็เห็น เดี๋ยวมาค่อยลงขวดแล้วก็ ค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะ แล้วก็นี่ อีกหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม ยังมีอีกทุกคน นี่ สอง นี่สองตัวนะ ปึ๊บ แล้วก็นี่อีกสองน้องๆ นี่ หางจะออกเหลืองนะหางเหลือง ใช่หางเหลือง แจ๋ว ยังไม่หมดทุกคน มีอีก นี่อีกสองโอ้ตัวนี้สวย นี่ตัวผู้กับตัวเมียนะ นี่ตัวผู้ สวย แล้วก็ นี่ แดงแป๊ด ตัวนี้ สวย แล้วก็ยังมีอีกน้องๆยังไม่หมด นี่ ตัวนี้ ตัวผู้กับตัวเมีย นะ ไม่ใช่ ตัวผู้กับตัวผู้ เอ้ย เป็นยังไงล่ะตัวนี้หางออกแดงๆรุ่นไหนล่ะนี่ สอง ในตัวหางแดงไปไหนแล้วนะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ ลองมาดูก่อน ตัวหางแดงไปไหนแล้ว คือมันจะติดแดงหน่อยๆนะ โอเคไหมน้องๆนี่คือที่ไปจับมาใหม่นะ เดี๋ยวมาจะให้ดู ที่มีอยู่แล้วไปดูกันเลย โอเคน้องๆนี่ไงตัวนี้ หางจะติดขอบแดงๆหน่อยนะทุกคน มองเห็นไหม ไม่โฟกัสได้นะ ขอบหางเห็นไหม จะออกสีแดงๆหน่อย สวยตัวนี้ โอเคนั้นที่เหลือเรามาดูในขวดทั้งหมดกันเลยน้องๆผมจะเริ่มจากชั้นล่างเลยนะ ให้ทุกคนดูจากข้างล่างนี่ ปาด เห็นไหม เป็นไง นั่นเห็นไหม ขอดอนน้องๆซึ่งมันจะทำน้ำเหลืองๆนะ ซึ่งให้เกล็ดมันจะออกสีทองๆมันสวยทุกท่านดู นี่ เห็นไหม ว่าตัวนี้ อย่างนึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยังหมัดจะเอามือแย่ด้วยนะ เห็นไหม ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่า30 บาทนะไม่ใช่นะราคาขวดนะน้องๆ นี่นะ ตัวนี้สวยเหมือนกัน ดูทุกคนดูนั่น นั่นดูทุกคนดูนั่น เอาที่เอาสิ นั่นทุกคนนั่นทุกคนนั่นนั่นนั่น เป็นไง แล้วก็นี้ ดูน้องๆ ปั๊บ นี่ ตัวนี้มันวิ่งไปอยู่นู่นนะเดี๋ยวไล่มานี่ก่อนนี่ มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน อย่าตกใจ นี่ทุกคนเป็นไง มานี่ มานี่ เดี๋ยวตัวนี้สู้ไหมเดี๋ยวลองดู แบบนี้ ซึ่งของมันจะเป็นลูกตักนะทุกคนหางขอบ ตัวนี้ มีประกาศอยู่ด้วยอ่ะ ส่วนนู้นประกาศ นี่ นี่ น้ำจะมืดเลยทุกคน ซึ่งบังหมัดยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ตัวนี้ ยังไงโชว์ตัวหน่อยลูก สวย นี่ อันนี้อีก ส่วนตัวนี้ก็สวยนะน้องๆ อันนี้สวยนะ ทุกคนดูดูอ๋อ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ตัวนี้ ส่วนนี่คือถุงขอบที่มันเย็บขึ้นมาเองนะน้องๆ นี่ นี้ในถุงขอบ ซึ่งตัวนี้ ม่านจะติด ลายๆหน่อยนะ จะออกลายๆหน่อย ส่วนนี้อีกหนึ่งแถว นี่ทุกคน เดี๋ยวมาจะให้ดูแบบเร็วๆเลยนะ คือเยอะเกินนะทุกคน นี่นะ นี่นะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่นะเอาแบบคร่าวๆนะน้องๆ เพราะว่ามันเยอะจัด ปั๊บ โอเคนะ ตัวนี้ดอนนะทุกคนดู จะล่อเพื่อนอย่างเดียวดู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  เห็นไหม เห็นไหม โอเค นี่คือแผงทางฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะจบไปแล้วนะ จบไปแล้วนะหนึ่งแผงนะแผงนี้ ต่อไปมาดูแผงนี้ ดู แผงนี้ก็มีนี่นะ ประมาณนี้ แบบนี้ ซึ่งน้ำก็จะเหลืองๆบางวันใส่ใบหูกวางน้องๆ ฝั่งนี้จะมืดแล้วทุกคน เปิดไฟก่อน โอเค นี่นะ เป็นไง ปาดไหม นี่ แล้วก็แถวนี้ น่าจะมืดเลยทุกคนมองก็เห็น นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง แล้วก็แถวล่างน้องๆแถวล่าง เอา แถวล่างก็ มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะมืดมืด แล้วก็ฝั่งนี้น้องๆดู ฝั่งนี้ นี่ ส่วนนู้นปลากัดนะ นู้นปลากัดนะ นี่ปลาหัวตะกั่ว น้องๆดูปลาหัวตะกั่ว ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นปลากัดน้องๆ นี่นะ นี่คือปลากัด แล้วก็ชั้นล่างนี้ ก็ ปลากัดล้วนๆตัวนู้นแอบอยู่นะดำปื๊ดน้องๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็น ปลากัดซึ่ง ก่อโหวตแล้วนะ ทุกคนดูเห็นไหม เห็นโหวตไหมนู่น แล้วก็นี่ก่อโหวตแล้ว นี่จะเป็นปลากัดนะน้องๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูกัน เพียงแค่นี้น้องๆนี่ดู น้องมาให้ดูภาพเต็มๆเลยนะ แบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้เลย สวย โอเคน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวให้ดู แค่นี้ก่อนนะน้องๆอยากให้ผมมารีวิวอะไรบอกมา หรือจะให้ผมมารีวิวแบบละเอียดก็บอกมาน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาก็ต้องไปก่อนสวัสดี